ไอ้เหี้ยคีนในสัตว์มึงมานี่ไหนกูขอดูสภาพเบ้าหน้าเมียมึงหน่อยดิไอ้เหี้ยของมือหนึ่งอ่ะกูอยากเห็นของมือหนึ่งไอ้เหี้ย
มา
ไปช่วยเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
ไอ้เหี้ยควายกะโหลก
พี่เขือใกล้แล้วประเทศใกล้จะแตกจะพังแล้วเนี่ย
โซนดีโซนดีโซนดีเร่งมานะเร่งมานะเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
เฮ้ยมันจะมามันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
ปืนลมปืนลมแล้วบอกนะ โซนรอไว้โซนรอไว้โซนรับนะรับนะรับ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 ไว้รับไว้เออรับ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 ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเออค่อยๆเล่นรับรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
ไปเพื่อนมา
ส่งมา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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ส่งมาส่งมาส่งมา
ช่วยดิช่วยดิช่วยดิ
เดี๋ยวส่งมาส่งมาส่งมาเดี๋ยวส่งมาเดี๋ยวส่งมาเดี๋ยวส่งมา
ควายกะโหลกกะโหลกกะโหลกไอ้ควายกะโหลก
ส่งมาดิกูนะกะโหลกไอ้ควายเหี้ยกะโหลกไอ้สัตว์กะโหลกกูตีหมดกูตีหมดวงเนี่ยไอ้น้องไอ้สัตว์
กูไม่ได้หลับเลยเว้ย
มือขวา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 มือ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนด้วย
ดึงศพ
เพื่อนดึงศพมันเพื่อนเดี๋ยวไปดึงศพมันดึงศพมันเพื่อนเดี๋ยวไปดึงศพมัน
ไปดิส่งมาเดี๋ยวดิส่งมายังไหวยังไหวได้บ่20คนไอ้สัตว์ดิส่งมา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 
กูจะเกิดมา
ช่วยดึงศพหน่อยช่วยดึงศพหน่อย
ไหวนะเพื่อนไหวนะค่อยๆดึงศพมาดึงศพมาเอาเพื่อนเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมา
เล่นกลางไหวเล่นกลางไหวเล่นกลางไหว
ดึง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 
เฮ้ยดึงดึงดึงฮัลโหลดึงมาหน่อยดึงดึงฮัลโหลฮัลโหลมึงตรงกลางมาดึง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 ศพมาดึงศพมาดึงศพไปดิดึงศพไปดิดึงศพไปน้อง
ดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อน
ศพหน่อยช่วยต่อศพหน่อยช่วยต่อศพหน่อยดึงมาดึงมา
เฮ้ยกูล้มอยู่แล้วกูตายยังไงวะไอ้เหี้ย
วาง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 
วาง
เกิดบ้าเล่นเล่นเล่นแปดทิ้งศพมันแค่หน้ารถทิ้งศพมันแค่รถทิ้งศพมันแค่รถ
เออมันเห็นภาพไม่ตรงเว้ย อืม
โอ้ยติม โอ้
โง่ไอ้เหี้ย
ไปเล่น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 ข้างหน้าไปเล่นข้างหน้าเลยไปเล่นเลยไปเล่น ทิ้งศพมันไม่ได้ดิ ทิ้งแค่รถพอทิ้ง เอามาข้าได้ เอาศพมันมาเอาศพมันมาเอาศพมันมา เย็น ดึงมา
เฮ้ยกูงงว่ะใครได้ใครวะไอ้เหี้ย โดนน่าจะโดนนะ
อย่ารีบทะลุนะเล่นแค่แถบเหลือง
เอาน้องเอา อุ้ยมึงไม่เอาวะ ไหวก็แย่แล้วไอ้เหี้ย เออวิ่งมา มันล้มหมดแล้ววิ่งมา เออไอ้เหี้ย เออ วิ่งมา ไอ้สัตว์เฮ้ย เฮ้ย อย่าโดนปิดนะมึงคือความหวังนะมึงห้ามโดนปิดนะ โหไอ้เหี้ยเอ้ย เออ ของจริง
ผวาไอ้เหี้ยตามผวาดิควายไอ้เหี้ยตั้ม
ไหวป่ะไหวป่ะตัว
มึงผวาดิไอ้เหี้ยตั้มผวาดิควายไอ้เหี้ยตั้มไปสัตว์ผวาควายอะไร มึงไหวควายอะไรเหี้ยตั้มมึงไหวควายอะไร
ไปไปเลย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 
เหี้ย
จบแล้วเหรอจบแล้วเหรอชนะป่ะ
ไอ้เหี้ยมึงไหวควายอะไรไหวควาย
เออไอสัตว์เก่งมากมึงเก่งมากไอสัตว์มึงเก่งกันมาก
มึงไหวควายอะไรเหี้ยตั้มมามึงไหวควายอะไรสัตว์มึง
เฮียชนะได้ไงวะ
กลับบ้าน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 
ไอ้เฮียมึงทำกันได้ไงอ่ะไอสัตว์เฮ้ย สุด
นิ่งกว่าไง
ปืนไม่เท่ายังโดนเลยคุยปืนไม่เท่ายังโดนเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยคีนไอสัตว์มึงมานี่ ไหนกูขอดูสภาพเบ้าหน้าเมียมึงหน่อยดิไอ้เหี้ยของมือหนึ่งอ่ะกูอยากเห็นของมือหนึ่งไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูอยากเห็นของมือหนึ่งเมียมึงหน้าตาเป็นไงวะไอ้เหี้ยหน้าตาดีแค่ไหนวะไอ้สัตว์แต่ที่รู้มึงหน้าไอ้เหี้ยมากมึงหน้าไอ้เหี้ยมากไอ้เหี้ยคีนมึงหน้าไอ้เหี้ยมากไอ้สัตว์ <laughs> ควยจะมาปลอมเทียบว่าบารมีกับเพื่อนกูไอ้เหี้ยควยเมียมึงหน้าอย่างเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพอแล้ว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 ขึ้นรถมาขึ้นรถมาดิขึ้นรถมาดิขึ้นรถมาดิขึ้นรถมาพอแล้วขึ้นรถมา ขึ้นรถมาขึ้นรถมาพอพอ reset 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 ดิ เฮ้ยโซนไว้โซนไว้เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละเล่นได้ค่อยๆค่อยๆใจเย็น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 นะใจเย็นนะใจเย็นนะ มันกำลังมามันกำลังมามันกำลังมา
ตันอยู่หลังรถสีนะไอ้ตันอ่ะ
มันถอยมึงก็ถอยมาดิมึงถอยมาดิมันถอยมึงก็ถอยดิถอยมาย่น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 มาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสกอร์นำสกอร์นำไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็น ไอ้วิ่งซ้ายมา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  เฮ้ยวิ่งซ้ายมาวิ่งซ้ายมากระจายซ้ายมาอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันวิ่งซ้ายมา
ตรงรถนะไม่อยู่ตรงรถนะ
จัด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 
ใจเย็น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 
ถอยมาถอยมา
เข้ามาเข้ามาเข้ามารับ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 หน่อยเข้ามารับหน่อยเข้ามารับหน่อยเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมากันเอาศพมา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 มาแต่เอาศพมาเอาศพมาดิ
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
เพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อน
ดึงศพมาเพื่อนดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาเอาศพมันเพื่อนเอาศพมันเอาศพมันมาเอาศพมันมาเอาศพมันมา
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
ไปช่วยเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
ไอ้ศพกลับมา
ไอ้เหี้ยควายกระโหลกไอ้สัตว์เอาศพมา
เอาศพกลับไปหน่อยเอาศพกลับไปหน่อยฮัลโหลอย่าแหลมเยอะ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 
ไอ้เจสมาก
ดึงเพื่อนมาดึงมา
บอล18ดึงศพเพื่อนดึงศพอย่าลึกอย่าลึก อย่าดันลึกอย่าดันลึกเอาเพื่อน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 
ไฟนี้ฟรีว่ะไอ้เหี้ย ต้องพึ่งเพื่อนว่ะ
ใจเย็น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 
เฮ้ยเสียงแผ่วจังอะ อย่าประมาทนะเมื่อกี้เสียงแผ่วจังวะ
ปืนขวาปืนขวาหนึ่งปืนขวาหนึ่ง
พี่น้อย3 6 7 8พอๆกันพอๆกัน
เล่นขวาไปเล่นขวา
เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ เฮ้ยเสียงไม่ได้หายกูไม่ได้พูด อย่าลงตัวเดียวกัน ดึงมันมาดึงมันมา
ดึงต่อมาดึงต่อมาดึงต่อมา
กูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
ดึงศพมาดิเมดึงศพมา ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาดิเมเอาศพมาดิเมมึงดึงศพมามึงดึงศพมามึงดึงศพมันมาดิเมดึงศพมา
เอาเพื่อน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 ขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาช่วยมาดิช่วยขึ้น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 มาหลบเอาศพมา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 อย่าแหลมเยอะอย่าแหลมเยอะครับลูกไก่ดีครับลูกไก่ดีครับลูกไก่
ชิวชิวเพื่อน
อืม
ดึงศพไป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 
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ไอ้อยู่พี่ดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมากำลังชุบอีกขึ้นเป็น20แน่
ตัวมาตัวมาตัวมา
ดึงมาดึง
ฮะ ไอสัตว์ไอเหี้ยมึงก็เห็นอยู่กูไม่ได้ตั้งใจจะฟรีมันตายเอง ไอเหี้ยมันตายได้ไงไม่รู้กูยังงงเนี่ย
เดิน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  ตัวมาตัวมาตัวมา ไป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 ให้หมดไปให้หมดหลังบ้านไม่ต้องมาแล้วไปไปไป
ไอ้เหี้ยกูตายเหี้ยอะไรวะกูฉุนวะเจ็ดแม่
ไหนด้วยวะ
อันนี้ก็คือเล่นชิงสีต้องผู้แพ้นะครับ ต้องเปลี่ยนสีภายใน7วัน อะไรสี ก็ส่วนแก๊งที่ แพ้นะครับ อันนี้จะติด cooldown สีไม่สามารถกลับมาใช้สีเดิมได้นะครับ ก็คือสีขาวของ story นี้ ทางสเต็ปโหดจะกลับมาใช้ไม่ได้นะครับ30วัน
ไอกระจอกเขือตังฟรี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 
ส่วนในเรื่องของการเปลี่ยนสี
โดเนทมา10 บาท
นะครับ
ไฟนี้กูไม่ได้ดูอะไรเรนอนจากมึงตายแล้วก็ตายแล้วก็ตายเสียเวลานอนกูจัดเบื่อว่าผิดหวังจัด
แล้วก็คือเขาเท่าไหร่ 2M ป่ะผู้ชนะ
ใช่ครับใช่
ที่ผมก็อะไรผมไม่รู้อยู่ที่ใครอยู่ที่ใครวะ หนูจ่ายเลยครับ
3033ครับ
โอเค เรียบร้อยครับพี่ตา
โอเคก็สรุปชัดเจนให้ก็คือสเตปโฮต้องเปลี่ยนสีภายใน7วันแล้วก็ติด cooldown ในการกลับมาใช้สีเดิม30วันนะครับ
ครับ
ส่วนค่าลงชุดไรฟรีหมดเลยทีนี้เรื่องของ fight แรกอันนี้จะเคลียร์ไปเลยไหมหรือว่า
เคลียร์เลยครับกระเป๋าเลขอะไร
ได้เลย
3033ครับ ขอบคุณครับ
ทีนี้ทั้งสองแก๊งเลยผมมี protect ให้ฝั่งละ14วันรับไหมฮะ
รับครับ
รับครับรับ
รับทั้งคู่นะครับโอเค protect ทั้งคู่ฝั่งละ14วันนะสองรอบครับอันนี้เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับเชิญ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ